ฟังรถหลัง เฮ้ยวิ่งมาใส่เลยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยหลายตัวเกิน หลายตัวเกิน เรามากันเยอะ โอเคอยู่ เรามากันเยอะนะได้อยู่ ถ้ามาคนเดียวนะ มาเดียวอย่าแหยม
สวัสดีครับแลนไบค์ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขายปลีกขายส่งนะครับมีให้เลือกเป็นพันคันนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเชิญเลยครับ
มันต้องแบบให้มันยืดหยุ่นป่ะ
มีปัญหาอะไรกันเนี่ย
มีปัญหาทุกรอบอะ
ตลอดเลยนะ
อืม
ไปไหนก็มีแต่ปัญหาเนี่ยไอ้คนเนี้ยจริงๆรถมันไม่ได้มีปัญหามีปัญหาที่คน นะตอนนี้เราอยู่ที่ Bonanza เขาใหญ่ใช่ไหม
โมนาซ่าครับ
วันนี้เราโอ้โห นี่แม่ลูกอ่อนนะติด วันนี้เราจะมาขี่จักรยานกันนะ
อืม
อ่ะวันนี้เราเอาอะไรมามั่ง ดาวฮอน
อืม
20 speed กับมิ้น14
อืม อืม
2คัน
อืม
และพ่วงด้วย รถ service
ไฟฟ้า
รถสกูตเตอร์ไฟฟ้า1คัน อันนี้มีแว่นด้วยอ่ะนี่ถ้าเกิดจะใส่แว่นนี่ใส่ได้เลย แว่นอย่างนี้อันนี้ที่ชาร์จกันลมใส่แว่นกันลมเลยกันเลย
กันลมนะ
ใส่แว่นกันลมไป
เนี่ยมันมีแก็บว่างพี่ดูเดี๋ยวนี้นะผมโยกนะเห็นไหมเห็นไหม
ตัว
อ่าอ่าอ่า
อย่างนั้นไหม ถ้าแก็บว่างตัวนี้มันต้องขัน
เนี่ยไอตัวตรงเนี้ย
ใช่
ตรงเนี้ยมัน
ตัวนี้
แล้วทีนี้มัน
อ่าลองใหม่ไง
เนี่ย
ไม่ก็ขันออกมาต้องให้มันออกมาไม่ใช่ให้มันเข้าไป
อันนี้ดูนะผมทำให้ดี เห็นไหม
อืม
นี่อันนี้ ต้องดันมันออกมาให้มัน ดันตัวนี้ ต้องตัวนี้ให้มันดันขึ้นมาให้มันแน่น
ขยับมาทางนี้หน่อยนึง
นะอ่ะ
เลื่อนออกไปอ่ะ
ให้มันสูงขึ้นมานะ
อ่าอ่า
คือให้มันสูงขึ้นมาไม่ใช่ให้มันกดลงไปถ้ากดลงไปตรงนี้มันจะหลวมใช่ไหม ต้องให้มันดันตรงนี้ไว้
ครับ
อ๋อมันมีนี่สองอันไว้เนี่ย เนี่ย
ผ่อนมันออกมาผ่อนมันออกมา ให้มันดันในนี้ไว้
มันทำไมมันมีตรงนี้หกเหลี่ยมด้วยวะ
เออ นี่
จะได้ขี่ไหมเนี่ยวันนี้ อ่ะดูมิ้นเรานะ
5 โมงผ่านไป
อ่ะ อันนี้รถสกูตเตอร์ไฟฟ้านะเดี๋ยวเอาหกเหลี่ยมใส่นี้ โอเค อ่ะ
ไปประมาณ2 โลนะครับ
2 โลครับ
เจอตัวทีเลี้ยวตัวทีก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาจะผ่านวัดหลวงปู่ทวดออกกม 12ถนนธนรัตน์
อ่ะตัวทีเลี้ยวขวา อ๋อ ไม่ออกถนนใหญ่ใช่ไหม
นี่ไปนี่ก่อนครับไปเจอตัวที2 โลเราก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาออก
เหรอ แล้วถ้ามีข้างในไปไหมลุงที่ไม่ต้องออกถนนใหญ่
ถนนธนรัตน์
แบบเลาะตาม
นี่
มันก็มีไปแถวเนี่ย
สามแยกตรงสามแยกอ่ะเมื่อกี้ผมผ่านสามแยก
เหรอ
ก็ของความสามแยกมันก็มีไปบ้านไร่ไปนั่นน่ะ
มา แล้ว ก็ตรงไปเลย
อ๋อเราจะได้ไม่ออกถนนใหญ่ไง
ครับ
ใช่
เราเล่นถนนในซอยอย่างนี้เนี่ย
ใช่ มันจะออกไปบ้านไร่ไปวัตเตอร์ไปนู่นแหละ
โอเคประมาณ10 กว่าโลเองมั้ง
ไปแถวไอ้ น้ำพุด
ไปกลับก็ไม่เกิน40 โล
นะ
น้ำพุดออกไปท่าช้างไปนั่นแหละ
โหไปถึงนู่นเลยแล้วนี่แล้วไอ้ ข้างในนี้วิ่งได้ไหมลุงทางซ้ายทางขวามือวิ่งได้ไหม
ได้ครับแต่มันจะไปประมาณ500 เมตรก็จะมาเข้ามาเส้นนี้
อ๋อเหรออ๋อเหมือนกันนั้นวิ่งข้างในก็ได้เนาะ500 เมตร ไม่ข้าง รถน้อยดี
ครับ
ไปละลุง
ลุงมีเบอร์ไหม
ผมก็ว่าเอ๊ะจะไปไหนกันเนาะ
เนี่ยไปทางขวาก่อนเลย
เอาป้ายไหม
ฮะ
ป้ายไหมเนี่ย
ไปเนี่ย Bonanza อยู่นี่
ไม่ป้ายพี่อ่ะ
นี่ไง
พี่จะถ่ายไหม
อ่ะไม่เป็นไรรู้อยู่แล้ว
รู้ก็ไป
พูดซะขนาดนี้แล้วรู้แล้ว ฮะ นี่รถ service เราไอคันเนี้ยดูด้วยนะว่ามันเหลือกี่ขีดตอนนี้มัน5 ขีดใช่ไหม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวมันจะเกินกิโล <laughs> เราจะเข็นกันมันแหละ บิดให้มันสม่ำเสมอนะประหยัดแบตหน่อยเราต้องวิ่ง20 โลเลยนะ
ความเร็วเท่าเดิม
ใช่อย่าให้มันเร่งมาก นี่เราอยู่ในตัวโรงแรมไหมเนี่ย ฮะ
นี่ส่วนบุคคล
ไม่ใช่ Bonanza เหรอ
มันน่าจะเป็น บ้านพ่อเรา
อ๋อ นี่ก็อีกรีสอร์ทหนึ่งเนาะ ไอทริปนี้นิ่มเลยว่ะ ฮะ วางรถเด้อ ชิดซ้ายหน่อย
ทางขึ้นโอ้โห
โอ้ย รถมันไม่มี speed ไง ใบหลังเล็กกระเปียกหนึ่ง ไปฟุยไปข้างหน้าเลยไป เลย ถ้าเกิดขาลงไม่ต้องบิดฟุยประหยัด แบตปล่อยมันลงว่ะ งั้นเดี๋ยวแบตหมด
ถ้าบีบมันก็เพิ่ม
อย่าไปเหยียบเบรกปล่อยมันปล่อยมัน ไม่ต้องบิดปล่อยมันไหลลงไง อ๋อเข้ามาตรงนี้เหรอ แค่นี้เอง ไปเลยวู้ เท่าไหร่25ไง สุดแล้วเหรอ สุดแล้ว ได้อยู่นะ25นาทิพย์นะมีคนละคันนะ คงจะมันน่ะ แค่จักรยานยังมันเลยใช่ไหม วู้ฮู้ แถวนี้รีสอร์ทสวยๆเยอะนะ เส้นนี้เคยมาไหม เหมือนกันเลย วิ่งแต่เส้นนอกอย่างเดียว ไม่เคยมาเส้นนี้เหมือนกัน อ่าฮะ อ๋อเมื่อกี้มาทางนี้เหรอ อ๋อพี่ไม่ได้ผ่านนี่ไงตอนมา พี่มาทางนู้น ฮะ ไง เหนื่อยเหรอ ฮะ